วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงเรียนประจวบวิทยาลัย ตำบลเกาะหลัก อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทรงเยี่ยมราษฎรและการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ออกหน่วยแพทย์พระราชทานให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป และทันตกรรมแก่ประชาชนพร้อมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำเรื่องการดูแลรักษาสัตว์เลี้ยงของประชาชน จากทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มีพระดำริให้นักศึกษา คณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขชั้นปีที่หนึ่ง จากวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ร่วมปฏิบัติงานกับหน่วยแพทย์พอสว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อให้นักศึกษาได้มีโอกาสเรียนรู้จากการลงพื้นที่จริง สำหรับการออกหน่วยแพทย์พอสว ตลอดจนได้สัมผัสกับการให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชน มีจิตสาธารณะ บำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาระบบสาธารณสุขของประเทศต่อไปในอนาคต ทั้งนี้ในการเสด็จไปทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พอสว ในแต่ละพื้นที่ โปรดให้นักวิจัยจากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ไปร่วมรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของผู้ป่วยเช่น สภาพแวดล้อม ความเป็นอยู่ เพื่อนำไปวิเคราะห์ถึงปัญหาของรอยโรค เพื่อการป้องกันต่อไป โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จ พร้อมทางพระราชทานชุดของเล่น และสมุดวาดภาพระบายสีแก่เด็กเล็กอย่างทั่วถึง สำหรับมาตรการในการควบคุมโรคในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า มีมาตรการในการตรวจคัดกรองผู้ปฏิบัติงานและประชาชนตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข จากนั้นทรงเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้าถวายรายงาน หก คน ได้แก่ โรคลิ้นหัวใจรั่ว โรคมะเร็งหลังโพรงจมูก โรคเท้าช้าง โรคกระเพาะปัสสาวะทำงานผิดปกติ โรคเท้าแสนปม โรคมะเร็งที่ปมประสาท โดยทรงมีพระวินิจฉัยร่วมกับคณะแพทย์ และทรงรับผู้ป่วยไว้ในพระอนุเคราะห์ พร้อมกับโปรดให้ส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลจุฬาภรณ์โอกาสนี้ทรงมีพระปฏิสันถานกับราษฎร โดยทรงซักถามถึงอาการเจ็บป่วยด้วยความห่วงใย และพระราชทานเงินแก่ผู้ป่วย อย่างความปลื้มปิติด้วยผู้มาเฝ้าเป็นอย่างยิ่ง
ที่จะ เอาน้องคนนี้ไปที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ฝากท่านผู้ว่า ไปพร้อมกันเลยได้ อ่ะ ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นี่กับคนจนเราไม่เก็บเงินเลยค่ะ รักษาฟรี แต่คุณคุณยายหรือคุณใครที่พิการนะคะ
คุณยายของผู้ป่วยค่ะ
คุณยาย ก็ น่าจะเอาไปด้วยเผื่อจะช่วย ในการรักษาอะไรว่าตอนนี้นี่ อ่าทาง กรุงเทพเนี่ย เขากำลังสนใจการรักษาผู้สูงอายุค่ะ ก็ถ้าไปก็อาจจะได้ อาจจะได้ อ่า คำแนะนำดีๆอะไร อ่า ที่จะฝาก น้องกับ คุณยายไว้กับ ท่านผู้ว่า จะได้พาให้ถึงเลย
ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ถวายรายงานเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน ร่วมกับหน่วยแพทย์พอสวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในครั้งนี้ด้วย ต่อจากนั้นพระราชทานถุงพระราชทานแก่ผู้แทนเจ้าหน้าที่พลเรือนทหารตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดนในการดูแลประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่พร้อมกับพระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการและอนุกรรมการเข็มเครื่องหมายพอสวและเข็มพระนามาภิไธยย่อสวและโล่แก่ผู้แทนกรรมการและอนุกรรมการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามคน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงมีพระมหากรุณาธิคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ สิบห้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา ห้าสิบเอ็ด ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พอสว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ยี่สิบเอ็ด ครั้ง มีผู้ป่วยมารับบริการ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ราย และขอเป็นผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ หนึ่ง ราย จัดกิจกรรมเฝ้าระวังทางทันตสุขภาพของนักเรียน ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน เก้า โรงเรียน ปัจจุบันมีสมาชิก พอสว รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า คนสำหรับการออกหน่วยแพทย์ในวันนี้มีผู้มารับบริการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน นอกจากนี้ยังมีประชาชนมาขอรับคำปรึกษาเรื่องการดูแลรักษาสัตว์เลี้ยงและการปศุสัตว์มีผู้มารับบริการ ยี่สิบเจ็ด คน โอกาสนี้ทรงขับร้องเพลงร่วมกับหน่วยแพทย์พอสวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในเพลงเดือนเพ็ญและเพลงดวงแก้วในดวงใจซึ่งเป็นบทเพลงพระนิพนธ์ในพระองค์พร้อมกับพระราชทานพระดำรัสและพระราชทานพรเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและเป็นขวัญกำลังใจแก่สมาชิกพอสวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ให้พรพอสว ข้าราชการและประชาชน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขอให้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี และเอื้ออารีต่อคนไข้ที่เขาเจ็บจริงๆ และไม่มีโอกาสไปหาหมอ แล้วก็ขอให้ท่านและครอบครัวท่าน มีอายุที่ยืนยาวอย่างมีประสิทธิภาพ และขอให้สำคัญที่สุดก็คือขอให้มีความสุขมากๆค่ะ